สวัสดีครับผม ตอนนี้เนาะครับเนาะ ผมก็อยู่ที่วัดมงคลคชารามครับผม หรือว่าวัดช้างหมอบนะครับเนาะ อยู่ที่ตำบลแนงมุด อำเภอพนมดงรักครับผม จังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะ ก็มาเที่ยวชมวัดเพิ่นครับผม สวยงามมากครับผมวัดเพิ่น ผมมาสองสามครั้งแล้วครับผมเนี่ย นี่ครับผม วัดมงคลคชารามครับผม หรือว่าวัดช้างหมอบเนี่ยครับเด้อครับผม น่าเที่ยวเลยครับผม เพราะว่าผมมาเที่ยวบ่อยครับผม เวลาผมมาสุรินทร์นะครับเนาะ นี่ครับผม วัดเพิ่นเทิงนี่ครับผม จะเป็น ผมว่าคล้ายๆ ปราสาทขอมครับผม ดูเขมรนะครับเนาะ ดูกัมพูชาครับผม วัดเพิ่นสวยงามมากครับผม ผมมารอบก่อนเพิ่นว่างบประมาณการสร้างครับประมาณ 200 กว่าล้านบาทครับผม แต่อย่าลืมเข้ามาแล้วครับผมเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับเด้อครับผม ก็นี่ครับผม ก็มีช้างหมอบนะครับเนาะ ผมก็มาจุดธูปถวายแล้วครับผม จุดธูปก็มาขอโชคขอลาภขอพรให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วครับ วัดนี้นะครับเนาะ เป็นวัดป่าครับผม ผมว่าเป็นเงียบเหงานะครับ วัดนี้ครับเนาะ เงียบเหงาครับผม แต่ว่าเป็นตามาเที่ยวครับผม ร่มรื่นดีครับผมเนาะ มีแต่ต้นไม้ครับผม แล้วก็มี นี่ครับผม เทิงนี่ครับผม สวยงามมากครับ แล้วก็นี่นะครับเนาะ เพิ่นก็เขียนว่า พระปางกุญชรมณี ศรีไตรยอดเพชรครับผม เก็บบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าครับ แล้วก็มีพระพิมลพัฒนาธรครับผม หรือว่าหลวงปู่พวน วรมงคลโลนะครับเนาะ ผิดถูกให้ว่ากันนะครับเด้อครับผม 9 มีนาคม 2552 ครับผม การสร้างนะครับเนาะ เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาปู่หลายครับผม งบประมาณการสร้างครับ ผมมาถามงบพรนะครับเนาะ ก็ประมาณ 200 กว่าล้านบาทครับผม ก็นี่ครับผมนี่ ก็มี พระ พิฆเนศเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับผม พระพิฆเนศครับผมนี่ ผมมาสองครั้งครับผม อันนี้ครั้งที่สามนะครับเนาะ ผมจะลองมา จุดธูปเสี่ยงทายเบิ่งนะครับเด้อครับผมว่า จะมาขอโชคขอลาภขอพร กับ พระพิฆเนศเบิ่งครับผม งวดนี้ครับผม เราจะพาขึ้นไปเที่ยวข้างเทิงนะครับเนาะ ก็นี่เนาะครับเนาะ หลังจากผม จุดธูปแล้วครับผม จุดธูปบูชา ขอพรแล้วครับผม ขอพรขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ ไปฝากแฟนคลับทางช่องนะครับ อยากให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม ผมก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายเบิ่งครับผมว่า พระพิฆเนศจะให้ตัวใดครับผมงวดนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ครับผม ผมได้จุดธูปเสี่ยงทายครับผมเนี่ย ถ่าจะคาวนะครับผมเนาะ ผมกะจุดธูปเสี่ยงทาย นำตัวเลขไปฝากแฟนคลับแล้วเนาะครับ ผมจะไป นี่ครับผม ผมจะพาไปเที่ยวครับผมเทิงๆ นะครับเนาะ พาไปเที่ยวเทิงๆ ครับผม ย่างเบิ่งครับผมว่า เป็นตามาเที่ยวบ่นะครับเนาะ ผมว่าเป็นตามาเที่ยวมากเลยครับผม นี่ครับ วัดเพิ่นสวยงามมากเนาะครับเนาะ วัดมงคลคชารามครับผม หรือว่าวัดช้างหมอบ อยู่ที่ ตำบลแนงมุด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์เนาะครับเนาะ นี่ครับผม ถ่าจะคาวเนาะครับเนาะ เพราะว่าผมก็ จะพาแฟนคลับทางช่อง มาเบิ่งตัวเลขก่อนครับผม เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะครับ เทิงๆ ครับผม เพราะว่าผมได้จุดธูปเสี่ยงทายเบิ่งแล้วครับผมว่า งวดนี้นะครับเนาะ เพื่อ ตรงกับเลขตรงใจท่านผู้ชมก็ นำไปซื้อได้ครับผม ให้เป็นแนวทางในการรับชมนะครับเด้อ นี่ครับผม สาธุเอ้ย พระพิฆเนศด้วยครับผม ไปออก 3 ตัวตรงเด้อ สาธุ สาธุ นี่นะครับเนาะ ถ่าจักหน่อยครับผม ตอนนี้เนาะครับผมเนาะ ขึ้นมาแล้วครับผม ตัวแรกก็มี 7 ครับผม นี่ครับ ตัวที่สองกับ 2 เนาะครับเนาะ นี่ครับ 72 แล้วครับผมนี่ ตัวที่สามกำลังโผล่ครับผมเนาะ ก็ให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อครับผม มักกะซื้อตามครับผมเนาะ บ่มักกะผ่านได้ครับผม เพราะว่าผมก็ไปหาแนวทางมาให้ทุกอย่างทุกหม่องทุกบ่อนเนาะครับเนาะ ตัวเลขอาจจะบ่ตรงกันแน่ ตรงกันแน่ ก็ให้ทุกคนทางบ้านตัดสินใจเองครับผมว่าจะซื้อตัวใดครับผม นี่ครับผม ตัวที่สามกำลังโผล่นะครับเนาะ ตัวที่สามเป็นหยังเนาะ นี่ครับ ตัวที่สามกะเป็นตัวใดเนาะ นี่ครับผม ตัวที่สามน่าจะเป็น 3 เนาะครับเนาะ นี่ครับ 723 ครับผม นี่นะครับเนาะ 723 ครับ นี่นะครับเนาะ ขึ้นมาแล้วครับผม จะพาทุกคนมาเที่ยวนะครับเนาะ มื้อนี้ครับผม หลังจากจุดธูปเสี่ยงทายได้ 723 แล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับผมนี่ สองฝั่งนะครับเนาะ จะพาไปเที่ยวครับผมนี่ สวยงามมากครับผม เพิ่นว่ารอบก่อนเนาะครับเนาะ ผมมาถามเพิ่นว่า งบประมาณการสร้าง 200 กว่าล้านบาทครับผมนี่ จะพาย่างรอบเนาะครับเนาะ นี่ครับผมนี่ จะพาย่างรอบครับผมนี่ สวยงามมากครับผม ผมว่าเป็นตามาเที่ยวอยู่ครับผม นี่ครับ นี่ข้างครับเด้อนี่ อ้อมข้างครับผมนี่ แล้วก็นี่อยู่กลางครับผมเนาะ นี่ครับ อยู่ตรงกลางครับ คล้ายๆ ผมว่าคล้ายๆ ของกัมพูชาหรือเขมรเนาะครับเนาะ คล้ายๆ ปราสาทขอมครับผม นี่ครับ สวยงามมากครับผมนี่ เป็นตามาเที่ยวนะครับผม ผมจะพายางชมเบิงนะครับเด้อครับผมนี่ จะพายางชมเบิงว่า เป็นแต่มาเที่ยวบ่ครับเนาะ วัดมงคลคชารามครับผม หรือว่าวัดช้างหมอบนะครับผมเนาะ หรือว่าวัดช้างหมอบอยู่ที่ ตำบลแนงมุด อำเภอ พนมดงรักครับผม อาจจะแม่นนะครับเนาะ พนมดงรักนะครับผมพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ครับผมนี่ จะเป็นกาบเชิงบ่ครับผมแต่ว่าผมว่าโมแมนนะครับกาบเชิงครับผม น่าจะเป็นพนมดงรักเนาะครับเนาะ เพราะว่าผมกลับมา2 ครั้งแล้วครับผมเนี่ย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นยุขางครับเด้อนี่รอบขางครับผมนี่ รอบขางครับ แล้วนี่ครับข้างหลังผมนี่อยู่กลางนะครับเนาะ แต่พายางชมครับผมเนี่ย ก็เป็นอีก แหล่งท่องเที่ยวหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็เงียบสงบดีครับผมเป็นแต่มาพักผ่อนครับผมมาเที่ยว ทำบุญเนาะครับผม นี่ครับ กามีรอยนะครับเนาะ รอยพระพุทธบาทครับ นี่ครับ งามมากครับผมนี่ รอยพระพุทธบาท แล้วก็นี่ครับผม ด้านหลังนะครับเนาะ นี่ครับ สวยงามมากครับผม แต่ผ้ายาง เดินชมนะครับเนาะ รอบๆครับผมนี่ นี่ครับยางเดินชมนะครับเนาะ เดินชมรอบๆเบิ่งครับผมว่า จะงามปานใดครับผม ผมว่า งามมากครับผมนี่ เพราะว่าผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเนาะ ตรงนี้แหละงามกว่าหมู่ผมว่า มันเป็นคล้ายๆปราสาทขอมครับผม นี่ครับรอบขางนะครับนี่ อันนี้รอบขางครับผมนี่อยู่รอบขางเนาะ แล้วกันนี่ครับผม ข้างหน้าครับผม ทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นไปกราบไหว้หลวงปู่พวนครับผม หลวงปู่พวน เพราะว่าปู่เพิ่นก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายครับผม เพิ่นก็มรณภาพไปแล้วครับ สวยงามมากครับผมเนี่ย นี่ครับ ทางขึ้นนะครับเนาะ นี่ครับผม ทางขึ้นครับผม ไปไหว้หลวงปู่ครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม มาเที่ยวได้เด้อครับเด้อ